หลายคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูคุณนะหอยจูบมั้ง ว้าย แม่นได้บาดึบแว่น เจโวยหินวินแม่ได้เนี่ย เออหินมินสกู หอยมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะแฮะ หลายคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูพุ่นน่ะ นี่หอย บ่ต้องไปไกลอยู่นี่ละอยู่หม้องเดียวนี่ละ อ้าย <laughs> โอ้ย นี่ต้องมาสไนน์ เฮ้เอามุสลิง โอ้ยอย่ายินโวยแม่ <laughs> ปากแว่นเบิ่งพี่น้องเอ้ยมามาเก็บหอยนำกันปูดหอย แต่น้ำมันเลิกเลิกพี่น้องหอยใหญ่ อ้าโถ บ่ต้องไปไสดอกอยู่หม้องเดียวนี่หอยหลายคัก นี่ แต่ว่าน้ำเลิกเป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย โอ้ได้ เบิ่งพุ่น กาบไม้มันอยู่ในตุ่มเนาะหอย ไปงมแป๊บเดียวมึงดู งมแป๊บเดียวเดี๋ยวน้ำเข้ารองเท้าเปียกหมดพี่น้องเอ้ย น้ำเข้า โอ้ยบักหอยกำขึ้นมาได้สองนิ้ว มีแต่หน่วยใหญ่หม่องนี้นี่มึงดู หอยกาบพุ่นมึง มันอยู่ในตุ่มเนาะพี่น้องนี่เบิ่งหอย เออ ปาดโธ่ แต่น้ำมันเลิกโพดโอ้ย เบิ่ง เหยียบแต่หอยเต็มอยู่ อื้อ อื้อ นี่หยังหอยโอ้เป็นกับหอยกาบคือกันนี่ โอ้ย น้ำเข้าสุดพี่น้องเอ้ย เปียกรองเท้า ปาดโธ่ อันน้ำมันขึ้นเนาะ เมื่อวานนี่เย็นตอนแรกร้อนๆลงมาก่อนสิลงน้ำใส่ชุดแล้วมันร้อนแม่นบ่ ชุดนี้มันสิร้อนใส่สองชุดพุ่น น้ำเต็มเลยเด้นี่ ดีที่เอาชุดมาเพราะอัน สองอัน มื้อนี้อันหาหอยให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เห็ดยังบ่ทันออกหาเห็ดหอยนี่ล่ะ เฮ็ดคลิปหอยให้เบิ่ง หอยหลายเป็นตาหน่าย ไป เพราะว่า นี่ก็บ่มีแนวเบิ่งเนาะพี่น้อง <laughs> หากินหาอย่างนี่ล่ะชีวิตมาดามอยู่เมืองนอก ปาดบักหอยพี่น้องเอ้ย ไปไกลบ่ได้ น้ำมันลึก ต้องอยู่ขอบขอบ โอ้หอยเต็มเต็มอีหลีแต่น้ำมันต้องมุดลง มึงดูสิกำขึ้นมาเทื่อละกำ กำสองกำก็บ่ได้เสือมันเปียกเนาะน้ำเข้าหมดแล้วนี่มันเก่ง อืม อืม มึงสิ มีแต่หน่วยบักใหญ่ เกี่ยวกัน อืมเบิ่ง อืม อันถ้าบ่เลิกนี่ คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยจับจับเลยนี่ บ่ถึงชั่วโมงสิบกิโลนี่ เบิ่ง หนึ่งสอง หอยเน่าเออ โอ้ยตาย เต็มเลยหอยนี่ น้ำเข้ากางเกง คักขนาด เอ้ยใส่ขนาดใส่อัน ชุดว่ายน้ำน้ำข้างในนะชุด เขาดำน้ำนะชุดดำน้ำปาดหอยเบิ่งดู อยู่ในตุ่มเนาะ ได้ที่เป็นกำอยู่ มีแต่หน่วยใหญ่หมองนี่พุ่น หอยมีแต่หน่วยใหญ่พี่น้องเพิ่งลงมาได้นี่ เบิ่งงมต่อบัดนี้ อู้เหยียบหอย กรุบกรับกรุบกรับ มื้อนี้อากาศร้อนดีอยู่ ร้อนกว่าซุมื้อ มื้อวานลมหนาวมื้อวานก็มางม แต่บ่ได้อันถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง งมไปขายเด้อพี่น้องผู้ใดสิสั่งสั่งมาเลย เนี่ยสิขาย อยากซื้อสั่งนะคะ มา สอบถามได้เฟซ Mae Na นะคะ อืม ของบ่ได้หากินง่ายๆเนาะพี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองหน้ามีบักหอยจูบ <laughs> ยังมันลอยมากเปลือกบักหอยเดี๋ยว งะอันนี้ออกกัน เบิ่งคน เดี๋ยว ที่เป็นกำพุ่นน่ะขึ้นมาเดี๋ยวมันจะเป็นขี้ตมเนาะ โอ้ยน้ำ น้ำเขากางเกงพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันเปลือกหอยกำปล่อยเดี๋ยวมันหลุด หน้าดำ มื้อนี้มีแต่หน่วยใหญ่ได้พี่น้องไปอยู่หม้องหันมีแต่หน่วยน้อย อืมเนี่ย หอยเน่าได้นี่ถิ่มก็ ลงไปไกลๆอ่ะ แต่ต้องมาหอยกาบนั่น เพราะบักหอยมีทุกหอยนะคะ พูดนะเดี๋ยวหอบขึ้นมาขันบุรุษมือ เอาสองมือยิ่งฟัง อัน บักหอย อุ้ยพี่น้องเอ้ย คักขนาด แต่ว่าสิมีปัญญาเอาได้หลายปันใดนะมื้อนี้ เพราะว่า น้ำมันสูงคัก จักหน่อยก็เริ่มหนาววับวับ ฝนมันตกสองสามมื้อเนาะ บัดนี้มันก็เลย เบิ่งเหยียบบักหอยแต่ว่างมลงบ่ได้มันเลิกโพดไปเบิ่ง อืม อืมโอ้ อืม เปียกก็เปียกพี่น้องเอ้ย หนาวก็มีสุดมาสำรองอยู่ดอกมื้อวานมีสุดสำรอง นี่ ให้ร้านถ่ายรูปให้มื้อนี้ สร้างภาพมานำตากล้อง เหยียบหอยแตก โอ้โห så fælde så det her store. โอ้ก้อนหินนำสตีนไหม พูดน่ะ อันนี้มันเป็น อัน ขอบขอบมันจะเป็นลูกรังเนาะ ถ้าเกิดว่า ลงไปจังหน่อยมันจะเป็นหินเออขอบขอบสิเป็นขี้ตมเบาพิษโทษที่ เบิ่งพุ่นน่ะ จะแต่หยังมาโอ้ยน้ำไหลเสือเขาเสือ อัน เบิ่ง มื้อวานหนาวคัก มื้อนี้บ่เท่าใดมื้อนี้แดด ส่วนพี่น้อง ได้หอยหลายบ่นี่ เบิ่งนี่เอาอันขึ้นรอบ แรกเนาะนี่ ขึ้นก่อนเดี๋ยวจะกดมันหนักโพดเดี๋ยวจะค่อยไปงมใหม่ จะเอาตะแกรงเทใส่ตะไอ้ ถุงตะแกรงนั่นไว้ เบิ่ง มีแต่หน่วยใหญ่สะอ่อนพี่น้องเอ้ยมึงดูพุ่นอ่ะ นี่ ใหญ่คักมื้อนี่ ใหญ่กว่าทุกมื้อ ทุกมื้อถ้างม ซุมื้อหลายเนาะ มันก็เจอได้หน่วยน้อย นี่ เทจ้าเดี๋ยว เทใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวจะเห็นละโพดได้น่ะ อุ้ยเบิ่งบักหอยลอยขึ้นแสดงว่าบักหอยเน่ามานำ <laughs> หอยมันมีหน่วยหน่วยลอยเดี๋ยวคนให้มันลอยกันพี่น้อง แสดงว่ามีหอยเน่ามานำแต่หอยเน่ามันสิลอยขึ้น เทใส่อันถุง อันนี้ถุงก็บ่ได้ซื้อมาเด้อซื้อหัวหอม อยู่ประเทศเมืองนอกเมืองหน้านี่หัวหอมมัน เขาต้องใส่ตะกร้านะนี่ใส่ถุงแบบนี้ แต่เมืองไทยเขาสิว่างขาย โอ้ยเฮียหมด โอ้ยเนาะ แฮ่ เป็นงมหมูเก่าละมั้งนี่ อืม เบิ่งเด้องมหมูนี่เบิ่ง อาดอากลากอยู่พี่น้องไอ้มาคอยเฮีย อ่ะ นี่คือคือผลงานจ้ะพี่น้องนี่คือเต็มถัง นี่ถังหนึ่งได้สองถังเนาะพี่น้องมื้อนี้ งมบ่ถึงชั่วโมงเนาะ นี่หอยจูบหอยกาบ เนาะเนี่ย อันนี้หอยจูบน้ำจืดเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ย เป็นไดพี่น้อง เฮ็ดบ่มีก็แย่งมหอยเนาะมื้อนี้ก็เอาแค่นี้ล่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าพี่น้อง นี่คือผลงาน ไปเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆมันเนาะเอาหน่วยหน่อยไปปล่อย นี่คือหอยจูบ มื้อนี้ได้สองถังถังนี่ก็ประมาณ เกือบยี่สิบโลพุ่นละ นี่คือผลงานหอยนะคะหอย โอ้นี่ถุงมือถุงมือต้องเอาถุงมือลงเก็บ <laughs> เบิ่งเลอะ นี่คือผลงานนะคะ ผลงานได้หอยจูบบ้านเฮาเนาะ นี่ มีแต่หน่วยใหญ่เบิ่งเด้อพี่น้องนี่ สะอ่อนบ่หอยจูบน้ำจืดนะคะ ได้ทั้งหอยกาบน้ำพร้อม นี่ หอยกาบนี่แซ่บขนาดเลยนี่ นี่ใส่หอยตายบ่นี่ <laughs> อืมเนี่ยผลงาน